จงทำให้สมองแฟนของคุณผ่อนคลาย เวลาอยู่ใกล้คุณครับ และมันจะไล่ล่าคุณครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณทำให้สมองเครียดมันไม่ไล่ตาม คุณคงไม่ต้องให้ครูคมพูดเลยนะครับว่า สาเหตุอะไรที่เขาไม่วิ่งไล่ตามคุณ เพราะทุกครั้งที่เขาอยู่ใกล้คุณเขาเครียดครับ ทุกครั้งที่อยู่ใกล้คุณเขาเครียดครับ ผลสำรวจนะครับหลังบ้านพบงี้นะครับว่า คนที่คบหาดูใจกันอยู่ ยังไม่ได้สถานะนะครับแต่คบหาดูใจกันอยู่และดูเหมือนกับว่าเขาวิ่งไล่ตามเราตลอดเวลานะครับเขาถามเราตลอดเวลา ทำให้เราใจอ่อนระทวยนะครับนะอ่อนระทวย หลงรักเขามากเลย แล้วคุณไปปริปากพูดว่า เมื่อไหร่เราจะชัดเจนกัน ปรากฏว่าจากที่เขาวิ่งไล่ตามเราเขาไม่ตามเลย เพราะเขารู้สึกว่าคุณเร่งรัด เขารู้สึกว่าเราเนี่ย พยายามอยากชัดเจน เขารู้สึกว่าเขากำลังโดนคุกคามครับ ปรากฏว่ามันไม่ใช่สถานะเลยครับและมันค่อยๆเงียบไปเงียบไปเงียบไปจนผิดสังเกตครับเพราะเกิดความเครียด จากก่อนหน้านี้วิ่งไล่ตามมารับมาส่งพาไปเที่ยวกินหรูอยู่ดีดูหนังฟังเพลง ปรนนิบัติพัดวีสารพัดครับ แต่พอเราเอ่ยปากว่าเมื่อไหร่จะชัดเจนเมื่อไหร่จะพาไปเปิดตัวเมื่อไหร่จะขึ้นสถานะเมื่อไหร่จะพาไปไหว้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมันเงียบเลยครับ เพราะเขารู้สึกว่า เกิดความเครียดรู้สึกว่าเหมือนโดนเร่งรัด อันนี้อุตส่าห์เอาข้อมูล เชิงลึกมาบอกนะครับไม่รักกันนี่งอนตายเลยนะครับทั้ง3ช่องทาง นะครับ แฟนเก่าที่เลิกกันนะครับชอบด่าเราให้เพื่อนฟังเพราะอะไรคะครูคมนะครับมันเป็นปกตินะครับ คนที่เลิกกับเราไปมันจะต้องพูดให้ตัวเองดูดีครับและให้เราดูแย่ เหมือนกับหลายๆคนที่พูดบอกว่าเขาดูแย่และเราดูดีครับ แต่นั่นไม่ใช่สาระสำคัญหรอกครับ นะครับ คู่รักที่ทะเลาะกันจนนำไปสู่การเลิกรามากกว่า 90% เพราะเป็นนักตัดสิน รวมถึงค้นหาว่าใครผิดมากกว่าค้นหาทางออกครับ การทำให้สมองของเขาผ่อนคลาย คุณต้องไม่ใช่นักตัดสินครับ คนที่แฟนหยุดวิ่งไล่ตามตอนนี้ ไม่วิ่งไล่ตามแล้วไม่โทรหาแล้วไม่ทักหาแล้ว เพราะคุณเป็น นักตัดสินครับหรือเป็นคนที่ชอบค้นหาว่าใครเป็นคนผิด นักตัดสินกันเลยครับคือการชี้ว่าเขาผิดครับคุณนั่นแหละทำคุณนั่นแหละ โกหกคุณนั่นแหละ1 2 3 4คือเรากำลังชี้ว่าเขาเป็นคนผิด เราตัดสินไปแล้วว่าเขาเป็นคนผิด ในความสัมพันธ์เวลาได้คุยกันได้อยู่ด้วยกันนะครับใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันต่างๆพวกนี้เขาได้เห็นพฤติกรรมของเราเหล่านี้ครับ ซึ่งมันทำให้มันมีสารตัวหนึ่งนะครับในทางเคมีเราเรียกว่าสารโครติซอลนะครับโครติซอลคือความเครียดสารโครติซอลเนี่ยเวลามันหลั่งออกมาเนี่ยมันยับยั้ง ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนกับเอสโตรเจนเทสโทสเตอโรนคือฮอร์โมนเพศชายเอสโตรเจนคือฮอร์โมนเพศหญิงมันทำให้เซ็กลดลงครับคุณจะสังเกตว่าเวลาคนที่ เริ่มที่จะไม่วิ่งไล่ตามเรา คุณจะสังเกตเห็นพร้อมๆกันว่าเซ็กของเขาก็จะมีกับเราน้อยมากครับ เพราะฮอร์โมนแห่งความเครียดมันไปลดลงครับ ไปดับไอ้ความอยาก ความหิวกระหายที่เขาพึงมีกับเราครับ เพราะอะไรครับเพราะคุณเป็นคนนักตัดสินครับ ว่าเขาเป็นคนผิด หรืออีกประเภทคือเป็นคนที่ชอบบ่น นะครับพูดย้ำๆซ้ำๆย้ำๆซ้ำๆเรื่องดีๆไม่ค่อยพูดหรอกครับแต่จะพูดแต่เรื่องที่ เขาผิด พูดอยู่นั่นแหละนะครับผ่านไปกี่วันกี่วันก็ซ้ำๆย้ำๆซ้ำๆย้ำๆซ้ำๆย้ำๆครับ คือเป็นคนย้ำคิดย้ำทำแต่เรื่องความผิดเดิมๆซึ่งส่วนนี้ ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอยากจะเงียบ เลือกที่จะเงียบเลือกที่จะไม่พูดเลือกที่จะบล็อกเลือกที่จะหายไปเลือกที่จะไม่บอกสาเหตุผลว่าทำไมต้องเลิกกับเราหรือว่าบอกเหตุผลว่าทำไมไม่วิ่งไล่ตามเราเขาเลือกที่จะเงียบเลย เพราะงั้นจงทำให้สมองของเขาผ่อนคลายให้ได้มากที่สุดเวลาอยู่ใกล้เราครับ สมองคนจะผ่อนคลาย ถ้าคุณพูดสองคำนี้ออกไป ฉันช่วยอะไรคุณได้บ้าง นะครับเวลาเขามีความผิดพลาดเดิมก็ตามแต่นะครับ ฉันช่วยอะไรคุณได้บ้าง หรือ มีอะไรให้ฉันช่วยไหม คือนำเสนอทางออก มากกว่าการมานั่งถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ นะครับทำไมต้องทำอย่างนั้นนะ คุณไม่มีหัวคิดเลยเหรอนะครับเนี่ยเดี๋ยวมีปัญหาอีกครับนะ เพราะอะไรครับเพราะสมองจะเชื่อมต่อกับทางออก สมองไม่เชื่อมต่อกับ อะไรก็ตามแต่ที่ไม่ใช่ทางออกมันจะรู้สึกเครียดครับ คนจะผ่อนคลายมากกว่า โอเคไหมครับนะ ถามว่าทำไมเราจะต้องพูดนำเสนอทางออกว่ามีอะไรให้ฉันช่วยอะไรคุณได้บ้างไหมต่างๆพวกนี้จำได้ไหมครับมนุษย์มันวิ่งจากความเจ็บปวดไปหาความสุข พอคุณพูดคำนี้มันรู้สึกว่าคุณคือความสุขครับเพราะอะไรครับคุณพยายามนำเสนอทางออกคุณพยายามช่วยแก้ปัญหาครับคุณพยายามทำความเข้าใจ คุณจำได้ไหมครับ5ข้อที่คนต้องรู้สึกปลอดภัย ไม่ใช่ซ้ำเติมนะคนไม่ได้รู้สึกว่าการถูกซ้ำเติมนี่เป็นความรู้สึกที่ต้องวิ่งไล่ล่านะครับ สมองของคนเรานะครับจะวิ่งเข้าหาสิ่งที่ตนเองคิดว่าคือความสุข แต่ถ้าต่อให้เราบอกว่าเนี่ยที่ฉันทำแย่ๆไปเนี่ยนะครับเพราะฉันหวังดีกับคุณเนี่ยสมองมันไม่ได้คิดแบบนั้นครับมันจะคิดว่าเราคือความทุกข์ต่อให้เจตนาดีแต่พฤติกรรมไม่ดีมันจะมองว่าเราคือความทุกข์ครับ และมันจะวิ่งออกจาก ชีวิตของเราครับ เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับ คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ 40,000 ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ย20,000พอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่3หมดเลยครับ5 เดือนก็100,000แล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคนยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่3มันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือ0 บาทราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เพียง 1,990 บาทครับเฉพาะ5ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า 3,900 บาทครับคือ11จิตวิทยาปั่นหัวมือที่3ครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่3อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ7จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊ก100ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ 1,990 บาทครับ1เล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ 9,700 บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็ค3นี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะ5ท่านแรกนะครับ